สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสมองสบอน มาพบกับสองสปินพะลุยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สปินสิพาพี่น้องมาเลาะหาเห็ดละโงกเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาเห็ดปวกหากบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันบ่ออกมันออกหน่อยเดียวเนาะออกตัวเฮาเก็บแล้วแล้วก็เบิดนะพี่น้อง แต่มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาลุยโคกหาเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ได้ยินข่าวว่าเห็ดละโงกก็ออกพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นไปส้มกันอีกพี่น้อง เลาะไปนำโคกแหละพี่น้องเอ้ยโคกใหญ่ๆนะ
ไปเก่าแม่มาเก็บไข่ห้ากับบ้านไปในห้อง
มากับร้านพี่น้องเอ้ย ลูกน้องชายมาสู่เพิ่น มาสู่เพิ่นอยู่หาอยู่หน้าเพิ่นเนาะ
สี่สาม
นานร้านมาเห็นแล้วพี่น้อง
สามไข่สี่
สามไข่พูน อ้าย พี่น้องเอ้ย โถงามไอ้ดีพี่น้องขาวงามเลยเด้พี่น้อง โอ้โห พอดีงามเนาะ
อืม
มันกำลังออกพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกระเบิดป่าอีกแล้วพี่น้อง ขนาดนี้แต่ไข่งามๆ เลาะไปต่อพี่น้อง โคกเขาเจ้าโคกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ร้านมาเห็นเห็ดปวกตาบว่าซั่น ไปเบิ่งน้ำเพิ่นนะ เห็ดปวกตาบพี่น้องเลย ดอกเดียวบ่
อืม
เอาเก็บเอาเลย
จิเก็บ
เยี่ยมสวนนั่นแหละ
บ่เลิก
โบกดอกบ่ใหญ่เนาะปกติเห็ดปวกตาบมันสิดอกใหญ่ใหญ่ อยู่ในหัวโพนเลยพี่น้องเห็ดปวกตาบ
เห็นละโงกถึงจะได้ แหวงไว้
เลยพี่น้องเจออีกแล้ว นี่ไข่เห็ดละโงกนี่ อุ้ยงามเลยพี่น้องเอ้ย เจออีกแล้วพี่น้อง อยู่ไหนพวกนี้เนี่ย ไข่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เท่าไข่งามเลยเบิ่งให้ป้าเบิ่งดู งามแล้วพี่น้องเนาะเห็ดละโงกกำลังออกอีกแล้วพี่น้อง เห็ดยังใส่ในหัวโพดน่ะนี่นี่
เฮ็ดกี่เดือน
อันนี้กี่เดือน <laughs> เจออีกแล้วพี่น้องเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ยกำลังเป็นไข่งามงาม
เอาแม่จักดอกเลย มันตาเสียดอก ไปดิ
ไข่งามเลยพี่น้องเอ้ย ใช้ดอกหนึ่งอ๋อนี่เด่นอ่ะสามดอกอุ้ยพี่น้องอุ้ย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  พี่น้องเอ้ย ตะกี้เห็นดอกเดียว
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
น่าหลานเห็นนี่แหละเห็นสองดอกอีกแหละ
อย่าเพิ่งล่ะเมื่อโลดเดี๋ยวชื่อเอาไปถ่าย
อย่าเพิ่งเก็บเด้อหล่าเด้อ เอาป้อ งามเด้อพี่น้องตาเข้ามาเลย เฮ็ดละโงกบ่ต้องใส่อันนั้นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาฮักเอามันบ่เลิกเด้
เอาเคยเก็บเลย
นี่พี่น้องนี่แต่ว่ามันดอกบ่ใหญ่เนาะ งามเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ยงามแท้อันนี้ ดอกใหญ่เนาะ พุ่นน่ะ มันมีไข่หน่อยติดมานำอีก งามเด้ ไข่บ่มีบ่ หาม่วนให้ละโงกมันแนมเห็นหรอเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยออกน้ำผุ่มใหม่งามๆเนาะ โอ้โห
เรือตา
งามเด้พี่น้องเอ้ย สุดยอด
มาไข่นี่
พี่น้องกำลังสิออกแต่ไข่ โอ้โห งามเด้ ลืมมีดให้ร้านหน่อยเมื่อเอามีด ใส่มีดท่านยังลอกไปเลยเนาะพี่น้องเนาะมันจะงวน เจอแล้วพี่น้อง อยู่ในหัวโพนเนาะแนมมาแต่ไกลเห็นขาวๆเลย ติดเด้อ
มีคน
พี่น้องเลย ออกอยู่ในหัวโพนเนาะ ดอกงามงาม เห็นมาแต่ไกลเลยพี่น้องเอ้ยเห็นดอกโงกขาว แต่ดอกบ่ใหญ่นะพี่น้องเนาะ นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่ สองดอกพี่น้องอยู่ฝั่งน่ะดอกหนึ่ง แต่ดอกบ่ใหญ่เป็นไดเนาะ เขาได้มีดแล้วพี่น้องเอ้ย ให้ร้านไปเอามีดอยู่เถียงนา งาม มีบ่ขางนะเบิ่งดู
ไข่มันจะเป็นสีขาว
บ่มีหมูอีกบ่เนาะ โอ้เก็บให้ละงอกอีกกระหมวนนะพี่น้องมันขาวเนี่ยมันเห็นแต่ไกลเลย เลาะไปต่อพี่น้อง เป็นห้องน้ำไหลพี่น้องเอ้ย อยู่กลางโคกก็มีห้องน้ำ โคกเขาเจ้าก็ยังกว้างอยู่พี่น้อง หญ้าเขียวเลยเนาะ เจออีกแล้วพี่น้อง แต่ดอกบ่ใหญ่เนาะ เห็ดระโงกดอกบ่ใหญ่ พี่น้อง บ่มีหมู่เลยติอันนี้ ออกผู้เดียวโดดๆเลย โอ้ย งามเด้ เห็ดมันน่ะก็ออก มันก็เลยบ่บานเนาะพี่น้องเนาะ ร้านเจอเห็ดระโงกเหลืองอย่างพี่น้อง อันนี้อีหยังกินมาเลยเนาะนี่นะ
หมากหอย
<laughs> เห็ดระโงกเหลือง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดอกช่างมันน้อยย่อยแท้นี่ พี่น้องเห็ดหยังนี่พี่น้องเอ้ย คือสีงามแท้ <laughs> คือสิกินบ่ได้ดอกเนาะ สีงามงาม เจออีกแล้วพี่น้อง ดอกงามงามเนาะ มันดอกงามแท้อันนี้ นี่พี่น้อง ดอกงาม อ้วนๆ ตุ้ยๆ ย่างมาไปเจอไข่พี่น้องเอ้ย หากไข่บ่ใหญ่เนาะ คือสิแม่นเห็ดระโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกเหลืองนั่นมันสิดอกบ่ใหญ่ เห็ดระโงกขาวกะดอกบ่ใหญ่ก็มีได้พี่น้องเอ้ย เลาะไปอีกพี่น้อง เจอเลยพี่น้องเอ้ย มันมีไข่หน่อยนะเด้พี่น้อง ดอกงามๆเนาะ อ้วนๆ แบบมันกะม่วนแล้วพี่น้องเอ้ย หาหมู่มัน เจออีกแล้ว พี่น้อง แต่ดอกจูมเนาะ เพราะว่าเห็ดมันกำลังออกพี่น้องเอ้ย เห็ดมันกำลังออก มันก็เลยบ่ค่อยบานปานใด หาม่วนขนาดเลย ออกผู้เดียวอีกเลยพี่น้องเอ้ย ออกผู้เดียวหลอนๆเลยนี่ก็ได้ ดอกงามขนาดเลย รอบนี้เฮ็ดซัมมะปียังบ่ออกเนาะพี่น้อง ออกแต่เฮ็ดละโงก เป็นไดเฮ็ดบ่ปะ
บ่ให้ซื้อตะกะแตน
บ่ปะ
แล้วบ่งหานปะ
บ้านก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเฮ็ดเฮาพี่น้อง อี แต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย นี่ จะอยากเต็มกระตาหน่อยนะพี่น้องเนาะ ไปหากับหลานสาวมานี่ ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย เฮาน่ะขี่รถมาพี่น้อง ขี่รถมาสู่หลานสาวไปหา ไปนอนอยู่เถียงนาเพิ่น ข้าวก็งามเลยพี่น้อง กำลังแตกกอเนาะ ห้างกระดำแล้วบ่ทางนี้
พวกนี้เลยดำหลาสุด
อยู่หน้าอยู่ไฮ่ก็สบายเด้อพี่น้องเอ้ย ป้าพากันกองวะนี่นะ ป้าสมกระดอกกระเดียเด้อพี่น้อง เป็นป่าอยู่พากันกองนะ อุ้ย กินกับก้อยปลา กินกับลาบเนาะ นี่รถเฮา เช้านี่ขี่มา แต่เช้า ในเถียงนาเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย มีเบิดทุกอย่าง สวนหน่อไม้ก็มี สวนบักพริก สวนหยังมีเบิดเนาะ อยู่แบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็เป็นป่าเห็ดเนาะ อยู่แบบธรรมชาติ อยู่ไฮ่อยู่นาแบบสบายพี่น้องเอ้ย ใกล้ป่าเห็ดก็บ่ต้องไปไกลอีก ไปละพี่น้อง พบกันคลิปใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวปิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้เข้ามาชมใหม่ สำหรับคลิปนี้สบายดี